เฮ้ย มีปัญหาวะ
เขาไม่เข้าใจข้าวอ่ะ
ไว้เจอคุณดาวค่อยปรับความเข้าใจก็ได้
เขากับข้า หาโอกาสเจอกันยากจะตาย ข้าชักไม่อยากไปทะเลแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้
ไม่ได้ยังไงก็ต้องไป
ยังไงก็ต้องไป
ทำไมวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเวลามันเสียใจ
ใช่ใช่เพราะอะไรมันรออยู่นะ
เออ
เออ
หมอธนูเนี่ยเพื่อนที่ไหน
คุณคะ เขาไม่ได้เป็นหมออะไรหรอกนะคะ เขาเป็นนักเรียนนายร้อยที่เคยช่วยยายดาวไว้ตอนที่ไปพายเรือตกน้ำนะคะ
แล้วไปสนิทชิดเชื้อกันได้ยังไง ผมฟังยายดาเวลาพูดกับเขาเนี่ยนะมันกังเงากังงอยังไงก็ไม่รู้
<laughs> นี่คุณหูฝาดหูหาเรื่องแล้วนะ ฉันก็เห็นลูกคุยปกติธรรมดาไม่ได้พิเศษอะไรเลยอะ
ไอ้พิเศษนะไม่พิเศษหรอก แต่มันไม่เหมือนกับพูดกับบรรทัด ผมพูดตรงๆนะมันสังหรณ์ ของคนที่เป็นพ่อคน
คุณคะ แต่ลูกเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรเสียหายนะคะ
ผมรู้ว่าไม่เสียหาย แต่ผมรู้สึกหมั่นไส้ไอ้เจ้าธนูเนี่ย บัลลังก์เนี่ย ผมต้องดูหน้ามันชัดๆให้ได้
ทุกคนดูดี สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย สมก็เป็นนักเรียนนายร้อยจปร2 อาทิตย์ที่ปิดภาคการศึกษานี้ หวังว่าคงจะใช้เวลาพักผ่อนอยู่กับครอบครัวอย่างเต็มที่ แต่ขอให้จำไว้ว่า ไม่ว่าจะทำอะไร เกียรติและศักดิ์ศรีของเสด็จปู่ จะติดตามพวกเราอยู่ตลอดเวลา นั่นเป็นความภาคภูมิใจที่พวกเราทุกคนต้องรักษาไว้ คำขวัญของเรา ท่องให้ขึ้นใจ
ข้าพุทธเจ้า จะรักษามรดกของพระองค์ท่าน ไว้ด้วยชีวิต ข้าพระพุทธเจ้า จะรักษามรดกของพระองค์ท่านไว้ด้วยชีวิต ข้าพระพุทธเจ้า จะรักษามรดกของพระองค์ท่านไว้ด้วยชีวิต
พบกันวันเปิดภาคเรียนใหม่ ทั้งหมดซ้าย อัน หน้าเดิน
ไปทะเลเหรอคะพี่ธนู ไปภูเก็ตสมิลันหรือว่าพังงาคะ
ระยองครับ
ว้าไประยอง ไปใกล้แค่นี้เองทัวร์กระป๋องยังไงคะ
ก็เรามีบ้านพักอยู่ที่นั่นและอีกอย่างพี่ก็ไปกันแค่เพื่อนๆเท่านั้นเอง
งั้นแขไปด้วยนะคะ
อย่าเลยครับ พี่ไปกันเฉพาะผู้ชาย แขเป็นผู้หญิงอ่ะ พี่ว่าไม่เหมาะหรอก
พี่ธนูอ่ะ งั้นพี่ธนูก็ดูแลแขสิคะ บ้านก็หลังย้ายใหญ่ มีก็ตั้งหลายห้องนะนะคะนะ
ให้น้องสาวนายไปด้วยสักคนเนี่ย ฉันคิดว่าคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง
ใครถามคุณน่ะ
เห็นไหม ยังไม่ทันได้ไปเลย ก็ทะเลาะกันซะละ
แขไม่ได้ทะเลาะนะคะ พี่ธนู คุณก็เห็นด้วยใช่ไหมว่าแขสมควรไป ใช่ไหม
ใช่ครับ
เห็นไหมล่ะพี่ธนู
ทีเนี้ยเขาเป็นปี่เป็นขลุ่ยใช่นะ แล้วเราจะไปกันยังไงนะ
ผมว่าให้เขาเอารถตู้ไป แล้วให้ยายแอนไปทำครัว นะ นี่จะหยุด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 ไม่ต้องร้องถึงขนาดนั้นบ้านฉันจะทรุดหมดตัวเล็กๆอยู่เมื่อไหร่แล้ว
ก็ดีใจนี่คะ
มันเริ่มล่าโอ้โห
นี่แม่แอน แล้วก็ดูแลลูกชายฉันให้ดีๆด้วยล่ะ
คุณผู้หญิงคะแอนจะดูแลให้อย่างดีชนิดที่ว่ายุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเชียวละค่ะ
นี่แม่แอน
ค่ะ
ดูธรรมดาก็ได้ ดูคอยดูเขาเพราะว่าหนุ่มๆเนี่ยเวลาเขาอยู่ด้วยกันไอ้ความคึกคะนองมันอาจจะพาไปอะไรแต่อะไรไปก็ได้ใช่ไหม
แต่คุณคะยายแขไปด้วยเนี่ยคงไม่กล้าทำอะไรกันสักเท่าไหร่หรอกนะคะ
อ๋อใช่สิ เดี๋ยวนี้ยายแขมันเป็นเดือนในหมู่ดาวซะแล้ว ยิ่งเล่นตัวใหญ่ใครๆก็เอาอกเอาใจ
ตกลงจะแชร์กันยังไงให้ยายลิน
ใครชวนคนนั้นก็จ่ายสิ
พูดมาเลย โอ้โหเฮ้ยนี่ตกลงแกจะให้เพื่อนๆไปล้มทับพี่แกเหรอฮะ
นี่มีสาวๆมาล้มทับไม่ชอบหรือยังไงคะ
โอ้โหนี่ยายลินฉันจะบอกให้นะแกหนึ่งคน กับน้องดาวคนสวยของฉันเนี่ย ยังไงก็ได้
นี่ วัวแก่ขี้เหนียวคิดจะเคี้ยวหญ้าอ่อนแต่ไม่ยอมลงทุน โอ้ยใช้ไม่ได้เลย
เฮ้ยอีลิน แกว่าใครงัวแก่ฉันนี่ยังไม่แก่นะเว้ย โหพี่แกแล้วแกพูดอย่างนี้ได้ไง
นี่ถ้าฟังแค่นี้ไม่เข้าใจอะนะ สงสัยฉันจะต้องเปลี่ยนจากวัวไปเป็นอย่างอื่นแล้วมั้ง
พูดดีเดี๋ยว ควิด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 
คุยสิคุยสิ
นี่ไปเห็นเป็นดอกแล้ว นะ
นี่ไม่ต้องกลัวจะต้องจ่ายอะไรนักหนาหรอกพี่ ค่ากินน่ะก็แชร์กันไปส่วนค่าที่พักอะนะฉันได้ฟรี
ดีชอบ พักบ้านใคร
บ้านใหญ่ขนาดนี้ รู้ว่ารอบขอบชิดหรือเปล่า ระบบรักษาความปลอดภัยใช้ยังไง
พ่อคะบ้านนะคะไม่ใช่ค่ายทหาร
นี่คุณจะว่าน่าเป็นอีกยิบพ่อให้ไฟจริงๆนะอ้าว
คุณ พูดกลับไปกลับมานี่เราเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ
ถ้างั้นเอางี้ ชวนพี่บรรทัดเข้าไปด้วยจะได้หมดเรื่อง
นางว่าเราอยู่บ้านยังจะสบายใจกว่านะคะคุณพ่อ
พ่อไม่เข้าใจเลยพี่เขามีอะไรเสียหายน่าเบื่อขนาดไหนอะฮะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าเราแบบพูดกันคนละภาษา
อ้าวนี่แม่นึกว่าคุยกันภาษาไทยซะอีก
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณแม่ แต่ดาวอึดอัดนะคะที่ต้องคุยกับคนที่จ้องเราอย่างมีความหมายตลอดเวลา แล้วอีกอย่างเราไม่ชอบให้เขามาทำเป็นเจ้าเข้าเจ้าของด้วยค่ะ
ก็คนมันมีใจอะลูก มันก็ต้องมีทีมีท่าแววตามันก็จะอย่างเงี้ยกันบ้างอะไรเป็นใจมาจีบอะ
สำหรับดาวว่า เราเริ่มต้นกันแบบเพื่อนจะดีกว่านะคะ
แล้วมีหรือยังล่ะลูก
ตอนนี้คงไม่มีแล้วล่ะค่ะ
แสดงว่าเคยมี
ไม่มีคุณพ่อ ไม่มีค่ะ
คุณก็ แล้วจะไปกันเมื่อไหร่ล่ะลูก
รถพร้อมแล้วครับคนขับก็พร้อมแล้วครับ
อ้าวดี ไป เตรียมข้าวของยกให้ดีๆแอนเอ้ย นั่น นั่นแหละ
ยายแอนอ่ะเก็บกระเป๋าทีสิ
ได้เลยค่ะคุณแขกค่ะ ธนูไหนลูกบอกว่ามีเพื่อนไปหลายคนแล้วลูกมีแค่นี้เองเหรอจ๊ะลูก
นั่นน่ะสิ
อ้าว มากันแล้วนี่ครับ
โอ้โหเดินพร้อมกันซะด้วยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าลูกๆสวัสดีจ้า
นี่แขนภาน้องสาวฉันเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ไปกันเถอะเดี๋ยวสาย
ได้ครับพี่ธนู
นี่ยายแขแม่ว่าหนูแน่ใจเลยว่าจะไปกับพวกนี้ได้ดูแต่ละคนเจอท่าทางไม่ใช่ย่อยนะลูกนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณป้าค่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยครับคุณแม่เดี๋ยวผมเนี่ยจะดูแลคุณแขเองครับ
นี่ใครใช้คุณอาสา
เอาสุวรรณ
ครับ
พาลูกฉันไปเที่ยวกับเพื่อนๆแล้วกลับมาให้ครบอาการ32อย่าซิ่งนะอย่าซิ่ง
ครับคุณผู้ชาย ผมจะพามาครบ32ทุกคนเลยครับ
อ๋อดีมาก ไปกันได้แล้วมั้งลูก
ไปขึ้นรถกันนะลูกนะ
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าลูกสวัสดีลูกเที่ยวให้สนุกกันนะลูกนะไปไปเที่ยวกันให้สนุก จ้าจ้า ระวัง ที่ดูแลลูกให้ดีๆ
ไม่ลงมานะ เชียร์รอนานแล้วนะ ลงมาต้องสวยแน่ๆสวยแล้ว
แหม ท่าทางจะมีความสุขจังเลยนะพี่เราเนี่ย
<coughs> นี่ฉันจะบอกให้นะเยลิน ถ้าแกมาเป็นฉันตอนนี้นะแกจะมีความสุขอย่างมาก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 คิดดูสิมีแต่สาวรุมล้อมโอ้ยแล้วแถมมีน้องดาวคนสวยลงมาด้วย
มันไส้
ทำไมต้องหมั่นไส้ฉันฮะเยลินฮะทำไมต้องหมั่นไส้ ไม่ต้องมาหมั่นไส้เลยฉันชอบอุ้ยมาแล้วอุ้ย อุ้ยเห็นไหมครับ
ดาวดี
แล้วนี่มากันแค่นี้เองเหรอ
ก็ใช่นะสิ หรือเธอคิดว่ามีใครอีกล่ะ
เฮ้ยเปล่านะ ไม่ได้คิดนะ
และใจ
เอ๊ะยายมิ้น
รักดอกจึงหยอกเล่นนะ
อยาก
เอาแล้วนี่คุณพ่อคุณแม่ของเธอละจ๊ะ
อ๋อคุณพ่อไปที่โรงพยาบาลแล้วจ้ะ ส่วนคุณแม่อยู่ที่ร้าน เราว่าเดี๋ยวพวกเราไปเอาเสบียงที่ร้านกันดีไหม
ฉันว่าไปใกล้แค่นี้เองไม่น่าจะมีใครหิวกันนะ แต่ไม่แน่นะ บางคนอะต้องใช้พลังงานเยอะนี่
เอา แล้วเรื่องอะไรมามองฉันคนเดียวล่ะ
โอ้ยอย่าร้อนตัวสิยะ
ใช่ นี่ค่ะ พี่เชนคะ พี่เชน พี่เชนคะ มาค่ะแผนที่ไปบ้านพักค่ะ ค่ะ ค่ะ
แรม ไม่ใช่บ้านเธอเหรอ
ก็บ้านพ่อเพื่อนฉันไง แหมขี้สงสัยไม่ได้
ยังไงเนี่ยไม่เข้าใจ
แต่พี่เชนนี่ ก็แจมเขาบอกว่าแผนที่บ้านพ่อเพื่อนเขายังจะถามอยู่ได้
โอ้ย ทำไมอ่ะ
ทำตัวเป็นคนแก่ขี้สงสัยเดี๋ยวก็เรียกลุงเลยนี่
อ๋อหยุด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 เลยไม่ต้องอะไรเรียกพี่เชนนะดีอยู่แล้วไม่ต้องเรียกลุงเรียกพี่เรียกพี่เหมือนเดิมนะจ๊ะน้องดาวเรียกพี่นะครับ ละ
เธอนะ
ดีมินิ
ลิน ชอบแหย่พี่เชนอย่างกับเพื่อนเล่นตัวเองนะ
แหมขอโทษนะคะ ก็พี่เชนน่ะเขาตัวเล็กทำตัวเหมือนเด็กก็เลยนึกว่ารุ่นเดียวกันโอ้ยแต่กลุ้มใจตรงที่หน้ามันแก่เนี่ยแหละ
เฮ้ยยายลิน เงียบเลยยายลินพูดอะไรไม่เป็นสิริมงคลเลย
มาเซามาซีจริงพูดจาชวนเวียนหัวแล้วเธอจะเหลือทนคนอะไร ทุกครั้งที่พบกันมาทำตัววุ่นวายทำตัวคล้ายๆคนตกงาน เหนื่อยใจกับเธอจริงๆชอบทำให้
อ้าว เชิญลงมาทานอาหาร